อย่างที่รู้กันนะครับว่า Yamaha X MAX Connected นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ automatic ในสไตล์สปอร์ตนะครับใน เรียกได้ว่าอยู่ในพิกัด Middleweight นะครับ ก็คือเป็นรถขนาด automatic ขนาด สามร้อยซีซีนะครับ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของ กำลังเครื่องยนต์นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับหลายๆคนที่รู้จัก Yamaha X MAX Connected เนี่ยก็จะรู้ว่าเป็นรถที่ มี อัตราเร่งนะครับค่อนข้างดีนะครับมีมีความโดดเด่นในเรื่องของเครื่องยนต์หนึ่งสูบนะครับขุมกำลัง สองร้อยเก้าสิบสองซีซี ที่ให้กำลังสูงสุดที่ ยี่สิบแปด แรงม้า ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และด้วยขุมกำลังขนาดนี้นะครับมันก็เลยมีคำถาม เข้ามาหลังจากที่หลายๆคนเห็นว่า ผมเนี่ยใช้ Yamaha X MAX Connected เนี่ยในการ เดินทางในการทำ คลิปทำคลิปหลายต่อหลายครั้งนะครับก็เลยมีคำถามเข้ามาหลังจากที่ผมเคยบอกว่า Yamaha ตัวนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของอัตราเร่งนะครับก็ก็เลยอยากให้ทำการพิสูจน์นะครับว่า Yamaha X MAX Connected นะครับจะมีอัตราเร่งนะครับ จากศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตามความเร็วในเรือนไมล์เนี่ยจะใช้เวลานะครับ สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในเรื่องของอัตราเร่งตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะมีผลมากในเรื่องของ การเร่งแซงนะครับในการ ขับขี่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย รถที่มีอัตราเร่งดีๆเนี่ยสามารถทำให้เราเร่งแซงได้อย่างรวดเร็วและนั่นหมายถึงเรื่องของความปลอดภัยที่จะตามมาด้วยนะครับและด้วยความโดดเด่นของขุมกำลังขนาดนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับอยากจะรู้ว่าแรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตรเนี่ย ของ Yamaha X MAX เนี่ยจะมีอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ในความเร็ว ที่แสดงผลบนหน้าจอเนี่ยจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า Yamaha X MAX Connected คันนี้นะครับมีน้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมนะครับ ส่วนของน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับน้ำหนักผมเนี่ยอยู่ที่หกสิบห้ากิโลกรัมแล้วก็มี สัมภาระมีอุปกรณ์นะครับในการขับขี่ด้วยต่างๆเนี่ย ตีกลมๆซะอีกห้ากิโลก็เป็นเจ็ดสิบกิโลนะครับน้ำหนักโดยรวมที่ รถต้องบรรทุกนะครับในการขับขี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนการขับขี่ทุกครั้งนะครับผมก็จะทำการ ตรวจเช็คลมยางนะครับตามสเปคที่ทาง บริษัทได้กำหนดมาในส่วนของ ลมยางของ Yamaha X MAX Connected คันนี้นะครับในกรณีที่ขับขี่คนเดียวเนี่ย ลมยางนะครับจะใช้ลมยางหน้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับแล้วก็ลมยางหลังอยู่ที่ สามสิบสาม ปอนด์นะครับซึ่งวันนี้ก็เราได้ทำการตรวจเช็คลมยางมาก่อนนะครับเช็คลมยางมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำการขับขี่ให้ดูกัน ส่วนในผลของการขับขี่ ขี่แล้วได้อัตราเร่งได้เวลาเท่าไหร่เป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นคำตอบนะครับที่เรานำมาบอกกันนะครับแล้วก็สำหรับนะครับ คำถามอื่นๆนะครับหรือข้อสงสัยอื่นๆที่อยากจะรู้นะครับถามเข้ามานะในคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลานะครับผมก็จะมาหาคำตอบให้นะครับด้วยการพิสูจน์ทราบด้วยการขับขี่จริงๆอย่างนี้นะครับมาบอกกล่าวกันนะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคำถามที่ถามมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ